กอไก่ ขอไข่ ขอขวด คอควาย คอคน ฆอระฆัง งองู จอจาน ฉอฉิ่ง ชอช้าง ซอโซ่ ฌอกระเชย ยอหญิง ฎอชฎา ตอประตัก
การทำงานบ้านมีประโยชน์ ดังนี้ เป็นการช่วยเหลืองานของสมาชิกในครอบครัว สร้างนิสัยที่ดีให้แก่ตนเอง ได้แก่ความมีระเบียบวินัย
เอ
ความก
แอ บี เบ ซี เค ดี เด อี เอ เอฟ จี เก เฮช ไอ อี เจ เจ เค เค
Ready? After three. One, two, three.
พูดเร็ว
A man has tape and
อ่า
a pen.
โอ้เก่งมาก
January, February, March, April, May, June, July, August, September, October, November, December.
อืมอืม
January, February, March, April, May, June, July, August, September, October, November, December.
โอ้ ว้าวเก่งมาก
กลาง
157 1อยู่ในหลักร้อย มีค่าเท่าไหร่คะ เก่งมากค่ะ มีค่า
82เป็น96 0คูณแม่ 9 9 1 9 9 2 18 9 3 27 9 4 36 9 5 45 9 6 54 9 7 63 9 8 72 9 9 81 90 90 91 99 92เป็น108
มอโอ
0คูณ
ดอมดแสดงว่าเราต้องเขียนสระคือสระ
โอ
โอ เขียนคำว่าโอลงไป ต่อมาคำว่างามนักเรียนเห็นสระอะไรลูก สระอะไรผสมอยู่ในคำสระอานะคะ เราก็เขียนคำว่าอาลงไป แสดงว่าคำว่างดงาม
บัญชีคำพื้นฐาน ป.3 ชุดที่ 1 กฎกติกา กฎหมาย กติกา กรรไกร กระจ้อยร่อย กระจิริดสิทธิศักดิ์ กระชาก กระดาษ กระต่าย กระต่ายขาเดียว